ก็ ตัวสินค้าก็ไม่มีชำรุดเสียหายนะครับ แล้วก็จะเป็น อุปกรณ์ประตูนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่แถมมานะครับ ตัวนี้ก็จะมี สี่อันนะครับ ก็ อันนี้ก็มีสี่อันนะครับ ตัวบันไดก็ดึงยืดใช้งานได้ปกตินะครับ นี่จะเป็น อีกฝั่งหนึ่งของเขานะครับ ก็เช็คสินค้าเรียบร้อยนะครับพร้อมจะส่งครับ